เก็บพลัมข้างทางค่ะทุกคน ตรงนี้คนชอบมาเก็บนะคะ เพราะว่ามันสุกแล้วค่ะทุกคนนี่ เลย เลือกแต่หมากสุกนะคะทุกคน ก็มีประปรายไปนั่นน่ะ ข้างในค่ะ ข้างในลูกใหญ่มาก หนูว่ามีคนเก็บไปเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าปกติตรงเนี้ยมันจะดกมากนะ ข้างในเอาบ่ถึงค่ะทุกคน เพราะว่าบริเวณข้างนอกอ่ะ คนเก็บไปหมดแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะทุกคน นี่ ปีไหนเนาะ มันดกมากเลย แล้วก็คนก็เก็บไป แบบเก็บไปเยอะ อันนี้แสดงว่าเขาเจ้าบ่ทันได้มาเก็บอีกนะคะทุกคน มันเริ่มสุกแล้วจ้า สุกแล้วนะคะ เก็บใส่กระเป๋าจ้า มาวิ่งออกกำลังกายด้วยนะคะ แล้วก็เก็บหมากพลัมไปพร้อม หาแต่หมากสุกๆนะคะทุกคน น้ำมันแบล็คเบอร์รี่นะจ๊ะนะ หมากนึง เก็บแต่ลูกสุกๆนะคะทุกคน ทางเดินค่ะทุกคน ทางวิ่งออกกำลังกาย ตรงไหนน่ะ เอาบ่ถึงนะคะทุกคน ตรงไหนมีอีกนะ พาไปชมต้นแอปเปิลค่ะทุกคน โอ้ย แอปเปิลอันนี้น่าจะเป็นพันธุ์กาล่านะคะทุกคน <laughs> มันแดงสวยแล้วนะ นี่ อร่อยกรอบๆนะคะ แดงสดมากเลยอะ มันยังไม่พอกินหรอกนะ แต่ถ้าเอาไปกินส้มได้อยู่ เอาไปลูกหนึ่งนะคะ เอาลูกหนึ่งพอนะจ๊ะ ดกมาก ปีนี้ดกจังเลย เห็นไหม ดกจังเลยปีนี้ สวยๆ สวยๆนะคะทุกคน มาฝากแอปเปิ้ลข้างทาง นู่นผู้บ่าวพาหมามาแล่นเล่น แอปเปิ้ลกะดกจ้า อู้ ข้างล่างรากเต็มดินเลย รออีกหน่อยนะ เดี๋ยวนางจะมาเก็บเอา จะเอาไป โอ้ น้องหมาวิ่งมา ลูกใคร หน้าเหมือนลูกกูเลย <laughs> ไปแล้ว <laughs> มึงลูกใคร <laughs> มาแล้วค่ะทุกคน ชีวิตสนุกสนุกในต่างแดนนะจ๊ะ ไปเดินกันต่อจ้า ไปวิ่งค่ะทุกคน เห็นผลไม้เนี่ยก็หยุดเก็บบ่ได้เด้นางน่ะ ไปกันค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมนะจ๊ะ